สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านที่มีแผนนะครับ จะดูรถทางเลือกไว้ใช้งานสักคัน นะครับ วันนี้เอามาแล้วนะครับ Air Cabin คันก่อนก็ขอบคุณพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับ คันนี้หามาให้ FC ที่ถามกันมาหลายท่านลองมาดูนะครับ ตัวเลขเล้าใจเลย คันนี้รถปี 67 นะครับก่อนอื่นขอบพระคุณพี่น้องภักดีชุมพลนะครับชัยภูมินะครับ ปี 67 นะครับ มาสนับสนุนกันเมื่อกี้ เดี๋ยววิ่งไปส่งให้นะครับ ส่งให้ฟรี รถปี 67 นะครับ พี่น้องมาก็เอาเลยนะครับ ไม่ผิดหวัง รถสวยๆเดิมๆไอ้นี่ 67 ในร้านมีแต่ 66 67 นะครับ ทั้งนั้นเรียนอย่างนี้ ก็มีรถตีเทิร์นบ้างนะครับปีพวก 36 พวกอะไรที่ว่าปีต่ำๆแต่โดยรวมนี่ปี 60 up อ่ะ Air Cabin พี่น้องชัยภูมินะครับ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเดินทางไปส่งให้ ส่งฟรี ยางเต็มนะครับ ปี 67 300 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงอย่าไปสนใจมันนะครับ ดูสภาพเอาของมือสอง ล้อก็ยังเปื้อนดินเปื้อนอะไรอยู่นะครับ รถคันนี้มาจากโคกสูงสระแก้วนะครับ เป็นรถ อยู่ชายแดนเลยที่เอาตู้คอนเทนเนอร์วางกันนะครับ พี่น้องไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะครับ ก็เลย ส่งมาให้ผมดูแลต่อ ผมเห็นสวยดีผมก็เอานะครับ สีที่เห็นเดิมๆทั้งคันนะครับ พี่น้องเสริงสางบอกรีวิวให้ดูหน่อยอ่ะจัดให้แล้วนะครับ Air Cabin ไอตัวนี้นะครับ ด้านหน้าผันหลังโรตารี่นี่ เอาไป <coughs> ถ้าเบิกห้างเนี่ยนะครับ เบิกห้างเนี่ยจะต้องมี 900,000นะครับ 900,000กว่าๆถ้าเรากำเงินสดไปซื้อนะครับ แต่ตัวนี้ ไอตัวนี้ขายเอาเท่าไหร่ดี ผมรีวิวนี่ผมก็ยังไม่ได้คิดราคาเลยนะครับ รถเพิ่งมาถึง เมื่อคืนนะครับ ด้านหน้าผันหลังโรตารี่เอาแบบตรงรุ่นเลยเอาไป 640,000กันแล้วกันนะครับไกลอยู่ไกลก็ต่อรองราคากันได้ พูดถึงไหนแล้วไม่รู้ครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าพอดี ก็ตู้แอร์นะครับ Air Cabin 50 SP ปี 67 ทำงานน้อยๆนะครับ ยางเต็ม4เส้น ยางเดิมๆนะครับเอาเบิกข้างก็ต้องมี9นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นเลยคันนี้ยกให้ ผมอัดเข้าไปให้3ชิ้นเลยด้านหน้าผันหลังโรตารี่ ก็ 640,000กันแล้วกันนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ต่อรองกันได้ ของซื้อของขายครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูให้ ปุ๊บตู้แอร์โอ้เข้าไปนั่งแอร์เย็นฉ่ำนะครับเพลงเพราะ ส่องช้าๆนะครับ FC บอกส่องไวเหลือเกิน เครื่องเสียงเขาก็มีนะครับ ผม ขึ้นไปขับ เปิดแอร์เย็นๆเปิดเพลงฟังเพลินดีนะครับ ผมก็ลองไปวิ่งเล่น เอาลองมาดูกันนะครับ เฉพาะตัวมันนะ780,000นะครับ ตัวกับตู้แอร์นะครับ780,000ถ้าเราซื้อใหม่ นะครับ บวกอุปกรณ์อีก3ชิ้นกับนู่นเลยประมาณ900,000กว่า ถ้าลองเรามีเงินสดกำเงินสดไปนะครับไอ้นี่ขาย640,000 save ไปได้3-4 แสนเลยนะครับ ลองดู สวยไม่สวยมาดูนะครับ อยากให้เห็นกับตาของมือสอง ถามผมผมก็ว่าสวยนะครับ คัดมาอย่างดี หัว FC จะ ได้ของไม่ดีไปใช้สรรหาดีๆมาให้อ้าวนะครับ ปิดก่อนอนุญาตปิดก่อน ปิดเหมือนรถเก๋งรถปิกอัพเลยนะครับ แสงอาจจะสะท้อนนะครับ โทษทีกล้องผมมัน ราคาถูกกล้อง 4-5 พัน มีประตูหนีอะไรฉุกเฉินพร้อมนะครับ ดีไซน์มาดีคันนี้ดีกว่าคันก่อนนิดนึงตรงที่ว่าติดฟิล์มมาให้นะครับ ฟิล์มหน้าฟิล์มหลังฟิล์มข้าง ประตูนี่ติดมาให้ครึ่งหนึ่งนะครับข้างหน้าเต็มใบ สนใจมาดูนะครับ640,000 645,000ต่อรองกันได้ของซื้อของขายนะครับลดได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ลดได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเบิก เราซื้อมือสองเราต้องเปรียบเบิกห้างนะครับ ถ้าเราเบิกห้างนี่ เรา save ไปได้3-4 แสนเนี่ยโอ้เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับ ของผมเป็นรถเกรด A นะครับของผมเป็นรถปี67เกรด A ให้ A บวกด้วยซ้ำไปนะครับ ลองมาดูเอาจริงไม่จริง ท้าพิสูจน์นะครับ ขายคุณภาพเท่านั้นไอ้พวกรื้อพวกซ่อมไม่ต้องคุยกันแมวมาขายนะครับ ขายรถเดิมๆอย่างเดียว 50 SP Air Cabin นะครับ เดิมๆ 100%ด้านหน้าผันหลังโรตารี่ตรงรุ่นนะครับ 645,000 บาทกันแล้วกันอ่ะ 645,000 ต่อรองกันมาได้นะครับลดได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง คันนี้มาแพงเหลือเกินอุปกรณ์ครบ save ไปได้3-4 แสนอ่ะขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ขออนุญาตประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวส่งรถให้พี่น้องภักดีชุมพลชัยภูมิก่อน ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณครับผม